คุณรู้ไหมว่าบราที่ตายแล้วไปไหน บราก็เหมือนคนนั่นแหละ มีเกิดแก่เจ็บตาย เพียงแต่พวกบรามีอายุขัยแค่ประมาณ หก เดือนเท่านั้น ลองหยิบบราใกล้ๆตัวของคุณมาเช็คดูสิ ถ้าใส่แล้วไม่พอดีกับรูปร่าง สายบ่าเลื่อนหลุด แม้จะปรับสายบ่าแล้วก็ตาม เต้าทรงหย่อน ฟองน้ำยุบ ช่วงลำตัวยืดย้วยไม่กระชับ โครงเปลี่ยนรูปทรงหรือบิดงอ ถ้าติ๊กถูกหมดทุกข้อแล้วแล้วก็เตรียมโบกมือบ๊ายบายน้องบราได้เลย คุณคงคิดว่าบราที่ตายแล้วคงไปจบลงที่ถังขยะอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ งั้นมาดูกัน ถ้าน้องบราไปจบที่ถังขยะอย่างเดียวจริงๆ จะเป็นยังไง บราส่วนใหญ่ผลิตจากโพลิเมอร์ ทำให้กว่าบราตัวหนึ่งจะย่อยสลายต้องใช้เวลาถึง สี่ร้อย ปี ลองคิดกันเล่นๆ ผู้หญิงไทยอายุ สิบถึงหกสิบเก้า ปี มีจำนวน ยี่สิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสิบเอ็ด คน ใน ยี่สิบเก้า ล้านคนนั้น ซื้อชุดชั้นในใหม่ ห้าถึงสิบสอง ตัวต่อปี และต้องทิ้งบราเก่าทุกๆ หก เดือน เฉลี่ย สอง ตัวต่อปี ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดขยะพลาสติกจากชุดชั้นในเก่า ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ตันต่อปี ลองคิดภาพขยะพวกนี้ที่จะอยู่กับเราไป สี่ร้อย ปีดูสิ ไม่ต้องพูดถึงอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือร้อยปีหลังจากนี้นะ ขยะจะเยอะขนาดไหน แต่ถ้าไม่อยากให้บราเก่ากลายเป็นขยะล่ะ จะพอมีวิธีไหนอีกบ้าง
มาค่ะ วาโก้จะเล่าให้ฟัง อินทิรานาคสกุลค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของโครงการวาโก้บราเดย์จริงๆแล้วเนี่ยวาโก้เนี่ยให้ความสำคัญนะคะกับการดูแลสังคมนะคะโดยเฉพาะในด้านของสิ่งแวดล้อม การผลิตของเราเนี่ยจะต้องผลิตโดยที่ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม จนไปถึงการกำจัดสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยหรือสิ่งที่เราขายอย่างถูกวิธีด้วยวาโก้เองเนี่ยเป็น number one แบรนด์แล้วก็เป็นแบรนด์ชุดชั้นในแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่ได้ฉลากเขียวนะคะซึ่งฉลากเขียวเนี่ยมันเป็นการการันตีว่าระบบการผลิตของเราเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วว่าไม่ปล่อยมลพิษ เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นประเด็นที่เราให้ความสำคัญ ก็เลยนำมาซึ่งโครงการบราเดย์นะคะคือนำผลิตภัณฑ์บราที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมากำจัดอย่างถูกวิธีในระบบปิด เราเนี่ยมีหลักการในการที่จะดำเนินธุรกิจด้วย บี ซี จี Model ตัว B เนี่ยก็คือตัว Bio Economy นะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผลิตจากวัสดุที่มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นยางพารา cotton หรืออะไรต่างๆนะคะรวมถึง C C ก็คือ Circular Economy ก็คือการเอาวัสดุที่มันเหลือใช้จากกระบวนการผลิตก็ดี หรือว่าจากธรรมชาติหรือของที่ทิ้งแล้วเนี่ยเอามาผลิตเป็นเส้นใยเพื่อออกมาเป็นสินค้ารุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับออกกำลังกายนะคะส่วนตัว G เนี่ยคือ Green Economy อันนี้แน่นอนคือตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยก็คือเราผลิตสินค้าแล้วเนี่ยก็กำจัดอย่างถูกวิธี ขั้นตอนเนาะขั้นตอนของการบริจาคบราเนี่ยเริ่มต้นจากลูกค้าเนี่ยนำบราหรือว่าชุดชั้นในที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมาบริจาคที่กล่องของวาโก้ในร้านค้าของวาโก้หรือว่าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือนะคะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปก็สามารถที่จะส่งไปรษณีย์มาได้ที่ฝ่าย ซี เอส อาร์ ของบริษัทไทยวาโก้จำกัดมหาชนค่ะวาโก้รับบริจาคบราทุกแบรนด์นะคะชุดชั้นในก็ได้กางเกงในคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย แอล จี บี ที ได้หมดนะคะของเหล่านั้นเนี่ยจะถูกจัดส่งมาที่บริษัทไทยวาโก้เราจะมีโกดังสำหรับเก็บบราเสื่อมสภาพโดยเฉพาะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ บริษัท พี พี ไอ พี พี ก็จะมีรถขนส่งเนาะมาเอาสินค้าจากเราเนี่ยไปที่จังหวัดสระบุรีที่เป็นโรงงานสำหรับกำจัดขยะเหล่านี้ หลังจากนั้นเนี่ยบราที่เสื่อมสภาพเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนจากบราที่เสื่อมสภาพเนี่ยไปเป็นเชื้อเพลิง ถ้าเราปล่อยให้มันเสื่อมสลายเองเนี่ยใช้เวลา สี่ร้อย ปี ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเผาในที่โล่งเนี่ยจะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาเปลี่ยนมันเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ แทนถ่านหินมันจะกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ วาโก้อยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของเรานะบริษัทของเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืน การที่เราจะเติบโตไปได้แน่นอนสังคมต้องดี สินค้าดีสังคมดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่ามันอยู่คู่กับเราไป บริษัทเราก็ยั่งยืนไปด้วย เราอยากให้ทุกๆแบรนด์แล้วก็ทุกๆบริษัทเนี่ยให้ความรับผิดชอบต่อสังคม พี่ขออยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่มีบราอยู่ที่บ้านหรือมีชุดชั้นในเสื่อมสภาพแล้วอยู่ที่บ้านเนี่ยลองตรวจเช็คสุขภาพบราของตัวเองนะคะ ไปเปิดดูในตู้เสื้อผ้าในกล่องของตัวเองที่เก็บไว้แล้วไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนำมาบริจาคกับวาโก้ค่ะ คุณผู้หญิงตรวจของตัวเอง คุณผู้ชายช่วยตรวจของคุณผู้หญิงด้วยว่าเสื่อมสภาพหรือยังแล้วก็มาร่วมทำสิ่งดีๆร่วมกันกับวาโก้ค่ะ ถ้าไม่อยากให้บราเก่าเป็นขยะนำมาบริจาคกับวาโก้สิคะ
บราที่ตายแล้วไม่จำเป็นต้องจบที่ถังขยะเสมอไป เพราะบราของคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นได้